สวัสดีท่านผู้ฟังของช่องเรื่องรักของคุณแพรค่ะคลิปใหม่สำหรับวันนี้นําเสนอนิยายเรื่องยอดเสน่หาเรลานีมีสองตอนจบนะคะเรลานีเป็นลูกสาวคุณป๋าปา t ทริสกับคุณแม่เรนุภาจากเรื่องหลงเล่เสน่หาคุณป๋าเพลย์บอยเพื่อการรับฟังอย่างต่อเนื่องแอดจึงนําเรื่องราวรุ่นลูกมาให้ได้รับฟังกันติดต่อไปเลย เรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนนั้นไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะบทที่1ไม่อยากเห็นหน้ารังเพียวระหงเดินคุยมากับกลุ่มเพื่อนชายหนึ่งหญิงหนึ่งในมือของแต่ละคนมีสัมภาระแตกต่างกันเพื่อนผู้ชายถือไม้ลำเล็กๆปล้องยาวๆ ด้านหน้าเจาะรูเรียงกันใช้วิธีการเป่าลมออกมาเป็นเสียงเพลงหรือที่รู้จักในชื่อคลุยส่วนเพื่อนผู้หญิงหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมข้างในนั้นเป็นเครื่องดนตรีไทยเรียกว่าคิมแต่สำหรับเลลานีสิ่งของในมือของเธอคือซอสามสายเครื่องดนตรีที่เธอโปรดปรานมากที่สุดและเธอก็ทำได้ดีซอสามสายเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นได้ยากแต่เป็นที่นิยมกันว่า ไพร้องและสอดคล้องเข้ากับเสียงขับร้องของนักดนตรีไทยได้ดีเยี่ยมยากที่จะหาเครื่องดนตรีใดอื่นเทียบเคียงได้ถวยรางวัลชนะเลิศมากมายจากการประกวดเดี่ยวซอสามซ้ายของหลากหลายสถาบันเป็นเครื่องการันตีฝีมือของเธอได้ดีเจ้าของเรือนผมสยายสีน้ำตาลแดงมันคลับดูโดดเด่นกว่าใครในหมู่เด็กสาวทุกคนที่เดินมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสัดส,ส่วนที่สูงเพรียวระหง หน้าตาสวยเฉียวในแบบฉบับสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสทำให้ผู้ได้พบเห็นถึงกับมองเหลียวหลังแต่ที่แปลกก็คือเด็กสาวลูกครึ่งกับดนตรีไทยเป็นอะไรที่ไม่น่าเข้ากันได้แต่เมื่อมองดูโดยรวมแล้วก็ช่างกลมกลืนเข้ากันอย่างลงตัวซ้อมเสร็จสทัทีเรานี่ง่วงจนตาจะปิดตีผิดตีถูกไปหมดแล้วนัทมนเดินบ่นมาตามทาง ดวงตาที่หยีเล็กในแบบฉบับสาวหมวยอยู่แล้วยิ่งเล็กลงไปอีกเมื่อถูกความง่วงงุนเข้ารุกรานเธออย่างหนักพระคืนที่ผ่านมาต้องเร่งทำงานส่งอาจารย์จนสว่างคาตาเธอและผองเพื่อนเพิ่งจะแล้วเสร็จจากการซ้อมเพลงบรรเลงที่จะใช้ร่วมแสดงในงานสำคัญของมหาวิทยาลัยซึ่งเทอมนี้เป็นเทอมสุดท้ายพอสอบเสร็จพวกเธอก็จะสำเร็จการศึกษาแต่และเพลงที่ซ้อมนั้น มีทำนองเป็นเพลงที่มีจังหวะช้าต้องใช้เวลาบรรเลงและขับร้องอย่างยาวนานมากกว่าเพลงในอัตราอื่นจึงทําให้ผู้บรรเลงอย่างเธอง่วงเหงาหาวนอนว้ายายหมวยง่วงนอนหรองั้นก็อดนะสิเรากำลังจะชวนไปกินไอติมที่ร้านเปิดใหม่ข้างๆโรงแรมของคุณป่าพอดีสตรอเบอรี่ซันเดย์อร่อยมากเราไปชิมมาแล้วนะเสียงใสๆของสาวลูกครึง่งเอยบอกเพื่อนสาว เรียกคนตาหยีท่าทางการเดินคล้ายซอมบี้ให้เบิกตาโตได้เท่าไข่หานจริงเหรอเลล่านัทมนตาวาวร้องตะโกนด้วยความดีใจพลางกระโดดเกาะแขนเพื่อนรักลืมตัวไปเลยว่าตัวเองหิ้วกระเป๋าขิมซึ่งมีน้ำหนักมากพอสมควรจนร่างเล็กของตัวเองเสียหลักเกือบจะล้มลงยังดีที่เรลานีดึงมือเล็กเอาไว้ได้และเขชัก็รีบเข้าไปประคองช่วย ไม่เช่นนั้นสาวหมวยก็คงจะล้มลงกองกับพื้นเป็นแน่ก็จริงนะสิเราจะโกหกทำไมล่ะไปด้วยกันหมดนี่เลยนะคลุยว่าไงอะ่ะบอกกับเพื่อนสาวพลางหันไปขอความเห็นจากเพื่อนชายที่มีชื่อเดียวกันกับเครื่องดนตรีที่เขาถนัดเอาสิว่าไงก็ว่าตามกันงั้นเรล่าก็โทรบอกคุณป๋าเธอเลยสิท่านจะได้ไม่ต้องมารับเดี๋ยวไปรถเรากินไอติมเสร็จก็จะได้แวะไปส่งนางหมวยมัน เขตชัยบอกเพื่อนนางหมวยก็คือนัทมนซึ่งเพื่อนๆเ,เรียกตามลักษณะหน้าตาของเจ้าหลอนโอเคตามนั้นนะสิ้นเสียงบอกความหมายที่เป็นที่รู้กันแบบภาษาวัยรุ่นเรลานีจึงต่อสายถึงบิดาตามที่เพื่อนบอกอย่างรีบด่วนกริ่งว่าถ้าช้าเกินไปท่านจะเสียเวลาออกมาเธอถือสายรออยู่เป็นนานกว่าจะมีคนกดรับแต่คนรับ กลับไม่ใช่เจ้าของเครื่องว่าไงลูกเสียงหวานจากปลายสายเอ่ยทักทายมื่อกดรับสายเรียกเข้าแม่น้องเรมารับหนูกับคุณป่าหรอคะเรลานีเอ่ยถามด้วยความแปลกใจเพราะมารดาเป็นคนรับสายในความคิดของเธอก็คือถ้าแม่ของเธอเป็นคนรับสายคุณป่าก็คงจะเป็นคนขับรถเปล่าหรอค่ะลูกหนูซ้อมดนตรีเสร็จแล้วหรอคะ วันนี้คุณป่าไม่ได้ไปรับหนูนะแต่เอป่านนี้คนที่แม่ให้ไปรับหนูก็น่าจะไปถึงคณะของหนูแล้วนะคะอ้าวแล้วทำไมป้าป่าไม่มารับหนูละคะเด็กสาวเอ่ยถามด้วยความสงสัยช่วงหลังมานี้หากบิดาติดงานใดๆก็ต้องเป็นมารดาทำหน้าที่แทนทุกครั้งคุณป่าแสบตาคะลูกแม่ก็เลยต้องมาอยู่เป็นเพื่อนท่านพอดีอาทัตนไปทำธุระใกล้ๆมหาวิทยาลัยของลูก แม่ก็เลยวานให้เขาเข้าไปรับหนูแทนคุณแม่อย่างสาวบอกกับลูกด้วยน้ำเสียงหวานๆจนคนฟังอย่างเรลานีไม่กล้าจะเอ่ยคำใดๆออกมาเพราะความเกรงใจเด็กสาวรับทราบและเข้าใจดีบิดาของเธอมีปัญหาในเรื่องดวงตาม,มานานแล้วแพทย์ได้ตรวจพบว่าเป็นโรคต้อกระจกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาและได้นัดทำการรักษาเร็วๆนี้แต่ก็อดหงดหงิดขึ้นมาไม่ได้ ับคำบอกกล่าวของมารดาที่ว่าได้ส่งผู้ช่วยของบิดาให้มารับเธอกลับบ้านอาทัศหรือทัศพลชื่อนี้ทำให้เธอนึกถึงภาพผู้ชายร่างสูงราวหกฟุตครึง่งรูปร่างหน้าตาของเขาจัดว่าหล่อเลาในระดับใกล้เคียงกับดาราหน้าเรียวๆผิวขาวๆตาเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กอย่างลูกคนจีนเสียทีเดียวเธอจำได้ว่าตอนเด็กๆที่ติดซอยห้อยตามเขา มาทำงานนั้นพนักงานสาวๆในโรงแรมตามแห่แหนเข้าหน้าดูนี่เขากลับมาจากดูงานแทนบิดาของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กันเธอไม่เคยรู้เลยเขาเที่ยวเดินทางไปดูแลโรงแรมสาขาต่างๆในต่างประเทศให้กับบิดาของเธออยู่ตลอดเวลา3าถึงสปีที่ผ่านมานี้เธอแทบจะไม่ได้พบหน้าค่าตาของคนสนิทของบิดาสักเท่าไหร่โดยสาขาของโรงแรมที่มีอยู่รอบโลก ทำให้เขาต้องเดินทางเป็นประจำเธอกับเขาไม่ได้พบปะพูดคุยกันมานานมากแล้วนานจนเธอลืมไปแล้วว่าเธอเคยติดเข้าแจราวกับล่กแงติดแม่นมนอกจากคุณยายชื่อและคุณตาสุขที่เป็นพี่เลี้ยงของเธอเมื่อยังเด็กก็มีทัดพลนี่แหละที่เธอใกล้ชิดไม่ยอมห่างไปไหนไปการทุกหนแห่งจิคนขี้เก๊กหน้าหมันไส เด็กสาวบนลอยๆกับตัวเองเมื่อนึกถึงเพื่อนรักของมารดาซึ่งพ่วงตำแหน่งมือขวาของบิดาอีกหนึ่งตำแหน่งเรล่าหนูว่าอะไรนะคะลูกเป,ป,ปล่าเปล่าค่ะแม่ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ก็ช่วยโทรบอกอทั์ให้นะคะว่าไม่ต้องมาแล้วหนูกับเพื่อนนัดกันไปทานไอติมที่ร้านเปิดใหม่ข้างโรงแรมเราหนูจะกลับกับคุยคะ่ะตามนี้นะคะแม่คะ พูอจบก็ตัดสายทิ้งหันมาพยักหน้าให้กับเพื่อนรักทั้งสองซึ่งยืนรออยู่ไม่ไกลไม่ได้ใส่ใจเป็นห่วงหรือเกรงว่าคนที่มารดาส่งมารับนั้นจะมาเกอ้อแต่อย่างใดไปกันเถอะวันนี้เราเป็นเจ้ามือเองเสียงใสบอกกับเพื่อนพลางเดินกอดคอกันไปอย่างอารมณ์ดีเรล่าเรล่าเดี๋ยวสิลูกฟังแม่ก่อน เรนุพามัวแต่นิ่งฟังลูกสาวพูดเร็วปรือเธอเรียกชื่อลูกสาวเสียงหลงไม่คิดว่าใหญ่ตัวแสบจะหาทางหลีกเลี่ยงไม่ยอมกลับมากับเพื่อนรักของตนอีกจนได้สัญญาณโทรศัพท์ถูกตัดไปแล้วคุณแม่ลูกสามนิ้วหน้าทั้งหันมามองสามีตัวโต,วตวซึ่งนั่งไขว่ห้างรอฟังเธอพูดอย่างใจเย็นวิธีนี้จะได้ผลแน่หรือคะดูสิลูกสาวคุณป๋าวางหูหนีเรไปเสละ ก็ต้องลองดูก่อนค่ะคุณป่าว่าคงไม่เหลือบากกว่าแรงในทัดหรอกน้องเรอย่ากังวลไปเลยปาคริสเอ่ยพลางลุกขึ้นจากเก้าอี้ประชาำมตำแหน่งเดินตรงมายังโซฟาตัวยาวที่ภรรยานั่งอยู่ท่านประธานใหญ่แห่งเฟอร์นังเดสแกรนนั่งลงข้างๆร่างบางที่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปเจ้าของร่างแน่งน้อยก็ยังคงงดงามเป็นที่หนึ่งในใจเขาเสมอ คุณแม่ลูกสามของเขายังสวยสดใสเกินวัยที่ใกล้เลขสี่ส่วนเขานอะรึคืนเลขห้ามาหลายปีแล้วใกล้วัยเกษียณเข้ามาเต็มทีจึงต้องเตรียมตัวหาคนมารับช่วงงานต่อแล้วก็ถึงเวลาของคนที่เข้าวางตัวเอาไว้ให้เข้ามารับตำแหน่งแทนไม่เพียงแต่ดูแลธุรกิจมากมายของเขาเท่านั้นแต่คนที่เขาเห็นว่าเหมาะสมกับหน้าที่นี้ จะต้องทำหน้าที่ดูแลลูกสาวผู้เป็นดวงใจของเขาด้วยแม้จะมีลูกสาวสองคนแต่เขานั่นเป็นห่วงลูกสาวคนโตที่สุดเพราะเมื่อเรลานีถือกําเนิดเขาไม่ได้อยู่ดูแลใกล้ชิดทั้งแม่ทั้งลูกจึงทำให้เขารู้สึกผิดเหมือนมีตราบาปติดอยู่ในใจตลอดเวลาเขาจึงพยายามชดเชยและทุ่มเทให้กับลูกสาวคนโตมากกว่าในขณะที่ปนาลี ลูกสาวคนเล็กก็เป็นสุดที่รักไม่แพ้กันแต่รายนั้นถือกำเนิดมาในเวลาที่ครอบครัวมีความพรั่งพร้อมรายรอบล้อมกายมีทุกอย่างสมบูรณ์พูนสุขแม้จะห่วงแต่ก็ไม่มากเท่าเรลานียิ่งลูกชายคนกลางนั้นไม่ต้องพูดถึงเขารักลูกสามคนมากพอๆกันแต่บารมีเป็นผู้ชายอกสามศอกดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วเขาจึงไม่กังวลอะไรมากนะัก ก่อนยกมือเรียวข้างซ้ายขึ้นมากดจูบราวกับเป็นการให้กําลังใจคนหน้ายุง่งเรหวังว่าทัดคงจะไม่ถอดใจกับความพยศของเราราไปก่อนนะคะป๋าเอ่ยพลางมองหน้าสามีด้วยแววตาแสนเศร้านึกสงสารเพื่อนสนิทไว้ล่วงหน้าอย่าตีตนไปก่อนไขรสิจ้าน้องเรจา้าเรามาเป็นกําลังใจให้ทัดดีกว่านะคุณป๋ามีแผนอีกเยอะแยะเชียวเรไม่ต้องกลัวนะ เสียงทุ่มเอ่ยปลอบภรรยาให้คลายกังวลวาจาของสามีทำให้เรนุภาทำตาโตย้อนถามเสียงเข้มเอ๊ะแผนแผนอะไรคะแผนแบบที่คุณป๋าใช้กับเรเมื่อสมัยสาวๆ,ๆใช่หรือเปล่าเสียงหวานเอ่ยถามไม่วางใจในความเจ้ากี้เจ้าการเจ้าแผนการของสามีที่รักเพราะเธอเคยหลงติดกับดักเสน่หาของเขามาแล้ว จนได้เรลานีติดท้องมายังไงล่ะดูไปเรื่อยๆเ,เดี๋ยวก็รู้เองค่ะคนดีของคุณปา๋าป๋าทริสบอกพลางมองหน้าสวยของภรรยาด้วยแววตาเจ้าเลแต่แฝงไปด้วยรอยยิ้มหวานเชื่อมที่มีให้เห็นแต่เธอเพียงผู้เดียวเป็นยังไงกันบ้างเด็กๆไม่เจอกันตั้งนานเลยนะนัดคลุย่างสูงหยุดยืนในตำแหน่งหัวโต๊ะ เสียงทุ้มเอ่ยทักทายอย่างสนิทสนมเด็กสองคนนี้เขารู้จักเป็นอย่างดีเพราะเป็นเพื่อนสนิทกับเรารานีตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมต้นจนถึงเดี๋ยวนี้ทั้งสามอยู่ปีสแล้วก็ยังเรียนอยู่คณะเดียวกันมหาวิทยาลัยเดียวกันเกาะกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่นอ้าวอาทัดสวัสดีค่ะสวัสดีครับอทั์เจ้าของชื่อทั้งสอง ซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาให้ความสนใจกับไอศครีมในถ้วยรีบวางช้อนลงด้วยความตกใจแล้วทำความเคารพผู้มาใหม่ตามมารยาทส่วนอีกคนซึ่งกำลังอเรเออรอร่อยกับรสชาติอันโปรดปรานถึงแม้ไม่ได้ถูกเอ่ยชื่อทักทายแต่ก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงคุ้นหูมือเรียวสั่นน้อยๆหัวอกหัวใจเต้นโครมครามเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนเรียกเอ่ยชื่อเขาโดยไม่ได้ทราบว่า การทําทีสงบนิ่งเยือกเย็นเป็นที่ขบขันของชายหนุ่มเีลานี้ใช่หางตาเหลือบแลไปเพียงเล็กน้อยมองเห็นช่วงขายาวแข็งแรงของชายหนุ่มซึ่งยืนชิดอยู่กับที่ว่างของเก้าอี้ตัวยาวก่อนเขาจะสุดร่างลงนั่งข้างเธออย่างไม่รู้ไม่ชี้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆกลิ่นผู้ชายผู้ชายแบบนี้กลิ่นเดิมๆที่เธอเคยคุ้นชินตลอดมาตั้งแต่จำความได้ ห่างหายจากเธอไปนานพอสมควรแต่ลึกๆแล้วยังคงอบอวนอยู่ในความรู้สึกยังอยู่ในความทรงจำและเธอยังแอบถวิลหาในบางครั้งคราวแม้เธอจะพยายามสลัดมันทิ้งไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีแต่ก็ดูเหมือนว่าช่างยากเย็นเข็นใจเสียหลือเกินสวัสดีจ้าเด็กๆสบายดีกันใช่ไหมทัดพลกล่าวทักทายอย่างยิ้มแย้ม เขายิ้มกว้างๆให้เพื่อนของลูกสาวเจ้านายจนรอยแก้มลึกบุ๋มเห็นลักยิ้มสงสเสนแม้จะไม่หล่อเหลาสุดริมทิมประตูเข้าคันที่จะเป็นดารานายแบบได้แต่ก็ถือว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีบุคลิกลักษณะท่าทางดูดีมีสเสน่ห์มากเลยทีเดียวสบายดีครับอาทัสสบายดีค่ะอาทัสนาทรมนกับเขตชัยให้คำตอบกับผู้มาหมายพร้อมกัน ทั้งคู่เองก็รู้จักลลัสนิดกับชายหนุ่มในระดับหนึ่งเพราะสมัยเรียนมัธยมทัดพลเป็นคนคอยรับคอยส่งเราราณีไปโรงเรียนทุกวันนอกจากบิดามารดาของเด็กสาวลูกครึ่งแล้วทัดพลเรียกได้ว่าเป็นผู้ปกครองอีกคนหนึ่งของเพื่อนสาวเลยก็ว่าได้หากปาทริสและเรนุภาติดภารก,กิจใดๆชายหนุ่มคือคนที่ได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่แทนในทุกเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับบุตรสาวจะมาห่างกันก็ช่วงเข้ามาหาวิทยาลัยปีหนึ่งคุณป้าของเพื่อนรักเป็นคนทำหน้าที่รับส่งลูกสาวด้วยตัวเองพวกเขาเคยถามหาตัวแทนผู้ปกครองกับเรลา,านีอยู่เหมือนกันก็ได้รับคำตอบว,ว่าชายหนุ่มผู้ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากคนในครอบครัวต้องเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศแทนบิดาของเธอในประเทศที่มีสาขาของเฟอร์นองเดสแกรนตั้งอยู่ จึงไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยนานนะักทั้งคู่มัวแต่ฝอยน้ำลายแตกฟองกับชายหนมผู้มาใหม่จึงไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆเลยว่ามีบางอย่างคืบคลานเข้ามาคลุมเครือภายใต้บรรยากาศรอบตัวที่ดูเหมือนว่าสนุกสนานเสียเต็มประดาเรารานีรู้สึกตื้ออิ่มทั้งที่เพิ่งกินเข้าไปได้เพียงสามสี่คำไอศครีมแสนอร่อยนั้นไรรสชาติจืดชืดไปเสียสนิท ถึงกับหมดอารมณ์เพลิดเพลินกับของหวานที่เธอโปรดปรานขั้นสุดอิ่มกันหรือเปล่าสั่งอีกได้นะไม่ได้เจอกันซะนานมื้อนี้อาขอเป็นเจ้ามือเองทัดพลพูดกับเด็กสาวหน้าหมวยตรงหน้าแต่ปลายตาไปมองเด็กสาวที่นั่งข้างๆเขาเห็นเธอผินหน้าออกไปทางด้านนอกไม่ยอมหันมาสบตาก,กับเขาเลยสักนิดแม้คำทักทายก็ไม่หลุดออกจากปากเธอสักคำ